อะไรอ่ะว้า
มาครับผม เดี๋ยววันนี้จะมา ให้พี่เนทลองชิม My Snack แบบไม่ใช่ My Snack คือพี่เนทจะบอกว่าตัวเนี้ยมันอร่อยที่สุดใช่ป่ะ เดี๋ยวจะไปพิสูจน์กันว่าถ้าเราสลับเอามันฝรั่งทอดกรอบยี่ห้ออื่น ใส่ลงไปใน My Snack แล้วให้พี่เนทชิมอ่ะเขายังบอกว่าตัวเนี้ยอร่อยอยู่หรือเปล่านะครับผมมา นี่ครับ My Snack จริงๆแล้วอร่อยมากนะตัวนี้ นี่ตัวนี้อร่อยมาก อืม พี่โอลองกินดูเดี๋ยวอร่อยปะ ดีไหม อ่ะพี่โอเทลงมาใส่นี้แล้วเราจะทำการเปลี่ยนรสชาติครับอ่ะ
อืม สีเดียวกันนะ
สีเดียวกันเหมือนกันเลย เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่เนทรีวิวว่า My Snack ของเขาอะรสชาติเป็นยังไง รู้จักปะ
รู้จัก
อันนี้มันคืออะไรอะ
My Snack
อร่อยไหม
มันฝรั่งทอดที่โคตรอร่อย
อร่อย อร่อยมากเลยเหรอ
ที่สุด
เดี๋ยวคุณลองชิมให้ผมหน่อยดิ อยากผมก็กินให้ดูอันหนึ่งนะเดี๋ยวผมกินให้ดู
แค่เห็นสีก็รู้มัน
เป็นไงบ้างเอา
snack
ไม่มาทางยักษ์ไง
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ ผมซื้อมาจากในไลฟ์คุณเนี่ย
ไม่เชื่อ อันนี้ไม่ใช่ แล้ว
เอฟ เอฟ มาจากในไลฟ์คุณเนี่ย
เบื่อ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องพูดเลยพี่ยง ถ้าอยากซื้อของดีก็ไปที่ My Snack My mate ก็ได้ครับไม่ใช่อันนี้
ไม่ไม่
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ไม่ไม่ตะกร้าผมก็มี
อ่าตะกร้าตะกร้าพี่ยงก็ได้